คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยไหมโดยในวันนี้จะมีฉากถ่ายทำใต้น้ำแต่เรื่องที่ลำบากก็คือว่าพระนางของเรื่องต้องใส่ชุดไทยซึ่งมีทั้งผ้าถุงและโจงกระเบน
เกิดมาไม่เคยโดดน้ำชุดนี้มาก่อน
ถึงแม้ว่าจะต้องใส่ชุดโจงกระเบนแบบนี้ลงน้ำแต่ทีมงานก็ได้ป้องกันไว้เป็นอย่างดีรับรองไม่มีปัญหาแน่นอน
จงกระเบนหลุดอ่ะ
สามสอง
เอ๊ะเอ๊ะไม่มีปัญหาเลย ผ้านุ่งหลุดตลอด เอ๊ะอ้ำคะ ถ้าจงกระเบนอันนี้มันมีปัญหามากแล้วก็ เจ๊ขอแนะนำว่า ถอดมันซะเลยสิคะ จะได้หมดปัญหา <laughs>
ถอดต้องถอดต้องถอดแค่ดูข้างนอกไม่รู้มันต้องดูดูข้างใน
คุณผู้ชมคะ การลงน้ำในครั้งนี้ถึงแม้ว่าอั้มและแอฟจะมีทักษะทางด้านการว่ายน้ำมาเป็นอย่างดีแต่พี่ออฟพงษ์พัฒน์ผู้กำกับก็ไม่ยอมปล่อยปละละเลยในเรื่องความปลอดภัยดังนั้นในยามที่ต้องเข้าฉากดำน้ำทีมงานทุกคนจึงต้องมายืนเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวไปอันหนึ่งครับภาพผ่าน
แอะแอะ เมากันอย่างเดียวเลย แอะ ดูใส่ใจและห่วงใยชีวิตนักแสดงกันมากเลยค่ะเพ่